ทุกคนกินข้าวซอยข้าวซอยของเสาวรักษ์ข้าวซอยน่องไก่ที่บางมูลนากหายากหาง่ายมากอร่อยมากเมื่อวานกินข้าวซอยแต่นี้เรากินน้ำเงี้ยวนะทุกคน น้ำเงี้ยว นะฮะ อันนี้ลูกเบาบับอย่างงงนะฮะอันนี้หนังสือ เดี๋ยวจะพูดพอดีวันนี้วันมงคล แต่เป็นวันครบรอบ100 ปีของกรมหลวงชุมพรถ้าท่านมีพระชนมายุนะฮะ ท่านไปเสียชีวิตสิ้นพระชนที่หาดทรายรีแล้ววันนี้ก็จะเห็นว่ามีงานใหญ่ วันนี้เป็นวันก็เลยกะจะไปเปลี่ยนเบอร์ทุกคนผมจะเปลี่ยนเบอร์เพื่อจะได้สมัคร TikTok ได้มันแบนผมไม่ให้เล่น เพราะผมไปด่าไอ้พวกชังชาตินะฮะ ทำคลิปพูดความจริงนะไม่ใช่ด่าหรอกเป็นพูดความจริงว่าทำไมอะไรประมาณอย่างเงี้ยมึงต้องคิดร้ายกับสถาบันอะไรประมาณจะเข้ามาแก้112ยกเลิกประมาณนี้ฮะ มันก็เลยไม่พอใจ หลายคนโดนนะ TikTok แต่ผมโดนหนักตรงที่ว่ามันไม่ให้สมัครใหม่เลยก็เลยกะจะวันนี้เป็นวันมงคลใช่ไหมฮะวัน นึกถึงกรมหลวงชุมพรทำให้เราว่าหันเปลี่ยนเบอร์เหอะหักดิบไปเลย เปลี่ยนเบอร์ไปเลยจะได้เข้าบัญชีได้ใหม่แต่ก็ไม่แน่นะมันอาจจะแบนผมทั้งเครื่องก็ได้ก็คือถ้าเล่นเครื่องนี้ห้ามสมัคร TikTok มันต้องถึงขนาดนั้นเลยไหมทุกคน มันกลัวคลิปเราขนาดนั้นเลยเหรอกลัวความจริงที่เราพูดขนาดนั้นเลยเหรอ คงไม่เนาะ เปลี่ยนเบอร์ก็คงเล่นได้ทุกคนช่วยออกความเห็นหน่อย อร่อยมาก ขอถ่ายไปกินไปทุกคน อร่อย มันแบนผม7บัญชีรวดเลยนะ TikTok ที่เล่นกัน7บัญชีสลับไปสลับมาวันเดียวเนี่ยมันแบนหมดเลยแต่ก่อนหน้านั้นมันแบนทีละช่องไงฮะ รวมๆ20กว่าช่องแล้วที่โดน ปลิวไปแล้วต้องสมัครใหม่แต่คราวนี้สมัครใหม่ไม่ได้แสดงว่ามันเลวร้ายถึงขนาดแบบกลัวคลิปผมสิ่งที่ผมพูดอ่ะเราควรภูมิใจใช่ไหมอันนี้ เพราะคลิปผมรายการทีวีเอาไปออกบ่อย คลิป TikTok เวลาเราพูดความจริงเหมือนเรา สาปด่าแทนคนที่รักสถาบันเราเป็นคนประเภท ใครมาคิดร้ายกับสถาบันนี้เรารับไม่ได้ไง คิดจะแก้คิดจะอะไรอย่างเงี้ย มันจะยกเลิกตอนแรกนะครับมันก็แต่อีพิทุยมันจะยกเลิก แต่ตอนหลังพอมาเห็นกระแสมันก็บอกแค่แก้ แต่ถึงจะแก้มันก็ไม่ควรนะเพราะว่า ใครไปเห็นร่างกฎหมายฉบับนี้จะน่ากลัวมาก คือไม่แก้ก็เหมือนแก้เลยทุกคน เรียกว่าทำให้สถาบันนะทำให้พระมหากษัตริย์เหมือนสามัญชนเลยนะ ทำผิดอะไรต้องมา ขึ้นลงขึ้นศาลกับพวกมัน ยกเลิกข่าวพระราชสำนัก ยกเลิกโครงการพระราชดำริอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดใครไปอ่านรายละเอียดนี่จะน่ากลัวมาก ไอ้พวก14ล้านเสียงที่เลือกพวกมันเนี่ยคิดอะไรกันอยู่รู้ตัวบ้างเปล่า งั้นตอนนี้เราก็จะทำคลิปเรื่องสวไงฮะสวเนี่ยตอนนี้ก็มีหน้าที่กลั่นกรองคนที่จะมาเป็นนายกก็ต้องเลือกคนดีที่เทิดทูนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ควรจะไปบ้าว่าต้องโหวตให้เสียงข้างมากนึกออกไหมแค่14ล้านเสียงกับ60ล้านคนที่เขาไม่ได้เลือกมันก็มีถูกไหมฮะ อย่าคำว่าประชาธิปไตยมาอ้าง เพื่อทำร้ายเสาหลักประเทศชาติประเทศไทยแล้วตอนนี้ก็ รู้กันอยู่ว่าอเมริกา หนุนหลังพรรคการเมืองพรรคหนึ่งก็คือพรรคนี้แหละ ใช่ไหมฮะ เขาก็รู้กันอยู่แต่พวก14ล้านเสียงที่มันเลือกเนี่ย มันไม่สนใจไง มันแค่อยากจะบางคนไปเลือกเพราะอะไรรู้ไหม ไม่อยากให้ลูกเกณฑ์ทหาร เพราะพรรคนี้หาเสียงว่าถ้าเลือกพรรคมันมันจะยกเลิกเกณฑ์ทหารเห็นไหมเห็นแก่ตัวไม่ได้รักชาติห่วงใยประเทศชาติสถาบันเอาแค่ประโยชน์ส่วนตัวไงผลประโยชน์ร่วมกันเขาเรียก หรือบางคนเลือกเพราะว่า จะมีสมรสเท่าเทียมแบบไม่พวกเกย์ตุ๊ดนะฮะ เห็นไหมผลประโยชน์ส่วนตัว ประมาณนี้แต่ไม่นึกว่า ไม่ห่วง มันไม่ห่วงประเทศชาติจะเป็นยังไง อเมริกาชาติชั่วจะเข้ามาทำอะไรประเทศเราเพราะมันอเมริกามันอยากให้เลือก1ยกเลิก112ไง เอกอัครราชทูตคนใหม่เนี่ยที่เพิ่งมาทำไม่นานเนี่ยตั้งแต่ก่อนจะมาเหยียบแผ่นดินไทยเนี่ยรับหน้าที่เอกอัครราชทูตคนใหม่เนี่ยของอเมริกาเนี่ย มันประกาศเลยนะ ว่ามันสนับสนุนให้ยกเลิก112มันมายุ่งอะไรด้วย การมึงก็ไปยกเลิกกฎหมายคุ้มครองประมุขของมึง ประธานาธิบดีของมึงสิใครจะด่าก็ได้ลดโทษให้สิปะ แล้วก็ล่าสุดเสรีออกมาพูดใช่ไหมตำรวจอะ ที่จะไปร่วมรัฐบาลกับพรรคนี้ ออกมาพูดว่า จะแก้ เหมือนกับเอากฎหมาย112ไปกันใครจะไปกลั่นแกล้งพวกมึงถ้ามึงทำผิดมึงก็ต้องยอมรับผิด ทำไมมึงช่วยคนทำผิดวะ ขอพูดนะทุกคนเพราะว่า TikTok เนี่ยยังเล่นไม่ได้ อร่อยมาก เดี๋ยวก็โดนยึด เครื่องราชไอ้พวกเนี้ยที่คุณหญิงคนนั้นก็เหมือนกัน เท่ากับว่ามันไปสนับสนุนพรรคล้มเจ้าอ่ะ เดี๋ยวเขาก็โดนยึดเขาขอคืน เขาเรียกว่ามึง ไม่ได้จงรักภักดี ไปคบกับพรรคที่มันคิดร้ายจะแก้112จะยกเลิก112มันไม่ได้ไง คุณควรจะปกป้องสถาบันไม่ใช่ไปเข้าข้างคนทำผิด จะบอกว่าด่าธรรมดาหรือว่าหมิ่นโทษน้อยกว่านี้มันก็ไม่ได้ไงเพราะมันทำต่างกรรมต่างวาระเข้าใจไหมครับที่มันเยอะมันไม่หยุดไง อย่างบางคนมันโดน3 ปี มันทำแล้วทำอีก5 วาระก็15 ปี มันก็เลยดูเยอะไง เพราะมันไม่เลิกก็ทำไมพวกนี้มันถึงไม่ไปห้ามพวกมันกันเองว่าอย่าทำให้หยุดจาบจ้วงหยุดอาฆาตมาตร้ายหยุดหมิ่น ทำไมมันไม่ไปพูดห้ามอ่ะ มันกลับจะมาช่วยคนผิด พวกนี้เหี้ยนะทุกคนขอด่าหน่อยทุกคน คลิปนี้ขอด่าฮะสวเองก็มึงก็อย่าไปบ้าจี้มึงต้องกลั่นกรองนายกคนไหนที่ จะมาอย่ามาอ้างประชาธิปไตยที่แบบพวกลากมากไป เลือกกันเข้ามาเพราะความแตกแยกความชัง ถูกไหมฮะอันนี้พูดกันตรงๆทุกคนมันไม่ได้เลือกกันเข้ามาเพราะความรักสถาบันรักประเทศชาติมันแค่เห็นแก่ตัวมันแค่เป็นพวกเดียวกันมันก็เลยเลือกกันมาแล้วก็บางคนเลือกแบบผิดๆไง อย่างที่ยกตัวอย่างไปอ่ะจะได้ไม่ให้ลูกเรียนทหารก็เลยไปเลือกอะไรเงี้ยมันหาเสียงเก่ง เดี๋ยวรถไฟฟ้า20 บาทมันจะทำได้ไหม ค่าแรงเริ่มทันทีมันบอกว่าจะได้วันละ450มันจะทำได้ไหมพวกเอกชนเขาจะเอากับมันไหม ถูกไหมครับตรงนั้นก่อน ยากอะครับเป็นไปได้ยาก ถ้าเขาทำได้ก็ทำไปนานแล้ว อร่อยมากข้าวซอย เดี๋ยวเขามาพูดกันต่อเรื่องนี้แล้วกันเนาะ